อันดับแรกเลยนะคะแฮมอยากจะมาปรับโครงสร้างของจมูกตัวเองค่ะเพราะว่าทรงเก่าของแฮมเนี่ยมันยังดูแบบว่าไม่ละมุนดูแข็งดูดุไปนิดนึงก็อยากจะมาเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะก็เลยได้มีการไป search หาข้อมูลค่ะถึงบุคลากรทางการแพทย์ว่าท่านไหนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปรับแก้โครงสร้างมากที่สุดแล้วก็ได้มาเจอกับหมอจำรูญค่ะแล้วแฮมนะคะก็ได้ตัดสินใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะคุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำแบบว่าดีมากก็เลยได้ตัดสินใจทำจมูกครั้งนี้กับคุณหมอจำรูญค่ะตอนแรกเลยนะคะแฮมแอบกลัวค่ะเพราะว่าคิดไปเองว่ามันจะเจ็บไหมมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะบอกทุกคนนะคะว่าตอนทำคือไม่เจ็บเลยแล้วก็ตื่นมาก็ไม่เจ็บเลยและอย่างของแฮมเนี่ยมีอาการบวมช้ำน้อยมากๆค่ะทุกคนแล้วก็ประทับใจในทรงที่ออกมามากค่ะแฮมรู้สึกว่าหน้าดูละมุนขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคนอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะหลายๆคนอะทักว่าเอ้ยไปทำอะไรมาหน้าดูแบบละมุนขึ้นดูเด็กขึ้นนะใช่แล้วแฮมก็รู้สึกว่ามันก็จริงนะเพราะว่าอันเก่าอะหน้าเราจะดูแบบดุๆไปนิดนึงแต่พอทำอันเนี้ยรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาเสริมจมูกหรือปรับโครงสร้างของจมูกเพื่อเพิ่มมิติบนใบหน้าของตัวเองนะคะเชื่อได้เลยนะคะว่าคุณหมอเนี่ยจะให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดแก่คนไข้ทุกคนค่ะองศาที่ใช่ความสวยที่ชอบในแบบฉบับของคุณที่จำรูญคลินิกค่ะ